ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมโรเบิร์ต Channel นะครับ ผมสอนวิธีการแก้เอ่อ shader pack SEUS เวอร์ชันหนึ่งเออหนึ่งจุดสิบจุดหนึ่งครับ bug นะครับ ซึ่งหลายท่านคงจะเป็นแบบว่าพอกดเลือกปุ๊บใช่ไหมครับ ก็คือเป็นภาพขาวดำขึ้นมา เอ้ยไม่ใช่ขาวดำดิ เป็นภาพสีขาวทั้งหน้าจอนะครับ แล้วก็ขึ้นมาว่าอันนี้ไฟล์นี้มันเสียอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการวิธีสอนแก้นะครับ ว่าทำไงถึงจะได้นะครับ ซึ่งผมคาดว่าน่าเป็นเพราะน่าเป็นเพราะการอัปเดต driver การ์ดจอใหม่ๆนะที่ออกมาคือมันทำให้ตัวนี้มัน bug นะครับ แต่ถ้าคุณจะโหลดจากหน้าเว็บมาปุ๊บคาดว่าผู้พัน <laughs> ผู้ทำซีอุสเนี่ยเขาคงจะแก้ไขแล้วแต่จริงๆแล้วเขาไม่แก้นะครับ เราก็ต้องมาหานั่งวิธีแก้เองนะครับ ก็ผมนี้ก็เป็นพวกติ่งเงาซะด้วยดินะครับ ก็จะมาสอนวิธีการแก้นะครับ ซึ่งไอเครดิตเนี่ยผมจะใครที่ผมดูคลิปไม่เข้าใจเนี่ยก็ผมจะทิ้งเครดิตเครดิตไว้นะครับ เป็นฝรั่งท่านหนึ่งที่มาสอนผมนะครับ เออที่มาสอนนั่นแหละ โอเคนะ มาขั้นแรก มาคลิกเข้าไปใน SEUS เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ผมที่ผมใช้เป็น standard นะ มาตรฐานนะครับ จากนั้นเข้ามาในโฟลเดอร์นี้นะครับ จากนั้นคุณไฟล์เหลือก็ไม่ต้องสนใจนะสิ้นให้มาสนใจในไฟล์นี้ครับ นี่นี่ครับที่ตามเมาส์ผมนะ ลากมันออกมานะครับ เอ้ย <laughs> เผื่อปล่อยเมาส์ทิ้งเอาใหม่ ลากมันออกมา จากนั้นคลิกขวาปิดนี้ก่อนก็ได้เพื่อไม่ให้มันมั่วนะ ผมไม่ปิดดีกว่า จากคลิกขวาไปที่ edit with notepad บวกบวกบวกนะครับ ใครไม่มีผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ อันนี้คือมันไม่มีในคอมนะ คุณต้องโหลดมาเองนะครับ กดคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับ ให้คุณเลื่อนมานะ เลื่อนมาเรื่อยๆเลย จนถึงบรรทัดที่ เก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ปกติเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันจะ ถ้าใครที่ลงโหลดมาใช่ไหมครับ มันจะเขียนว่า in เฉยๆใช่ไหมให้คุณพิมพ์ O U T พิมพ์ตามนี้ไปนะครับ พิมพ์ตัว O U T ไปนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ พิมพ์ O U T ไปนะครับ ปกติมันจะไม่มีให้นะครับ นี่ ปกติมันจะมี in เฉยๆ ก็ทำการกดเซฟไป แล้วก็เนี่ยกาบาดไป แล้วก็ลากเข้าไปใส่เหมือนเดิม เนี่ย เสร็จแล้ว เอ้ย ง่ายมาก ทีแรกผมหาวิธีแทบตายนะ จากนั้นก็ไปที่เซฟเกมของคุณนะครับ คุณเซฟเกมมันไหนคุณก็เอาไปที่ Shader Pack แล้วก็ลากเข้าไปใส่นะครับ เออ แค่เนี้ย เอ้ย แค่นี้ เออ แค่เนี้ย <laughs> จากนั้นก็เข้าเกมดู เข้าสดๆเลยว่าเล่นได้ เข้าไว้ เข้าสดๆให้ดูเลยนะครับ อืม อืม รอมาโหลด อัดอยู่หรือเปล่า อัดอยู่ เดี๋ยวขอถามนิดนึงครับ ผมอยากให้ผู้ชมคอมเมนต์ว่าในคลิปเนี่ยมีเสียงรบกวนไหมนะครับ แบบเสียงซ่าๆอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าเอิ่มนั่นแหละ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆนะ เอาแบบอะไรดีเลย ผมก็อย่าแบบที่มันแหลกมากนะ โอ้ให้ตาย สร้างโลกใหม่แม่ง <laughs> สร้างใหม่แม่งเลย เอาเป็นทดสอบ แล้วก็สร้างใหม่นะ อืม จากนั้นก็จะมาทดสอบว่ามันใช้ได้จริงไหมฮะ ผมจะเปรียบเทียบไปดูระหว่าง SEUS ธรรมดาที่มันมีบั๊กนะครับ ตายเหอะไปนึง กลัวกระตุกอ่ะ ขอปรับให้มันชินนี่ก่อน แล้วก็ไปที่นี่ครับ นี่คือ SEUS แบบปกตินะ standard ที่คุณโหลดมา นี่ครับ ยังไงฮะ ไม่ใช่เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่คือบั๊กของมันนะครับ และจะไปกดเลือกโฟลเดอร์ที่ผมแก้ไขนะครับ ผมตั้งชื่อว่า edit นะครับ กดชุบเข้าไป ว้าว เนี่ย เนี่ย อืม สอนแก้บั๊กเรียบร้อยนะครับ อืม วิธีปิดก้อนเมฆนะครับ ที่ตรงนี้ ใครลง Optifine ไปนะ ไม่ใช่ เออ เออ เฮ้ย ออฟ ถูกแล้ว ครับ ถ้าที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดแชร์นะครับ ถือเป็นคลิปที่มีประโยชน์สูงสุดในรายการนะ อุ้ย ไม่ใช่ ล้อเล่น โอเค ไปแล้ว เจอคลิปหน้านะครับ ไปแล้ว